สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลกันหน่อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฟุตบอลน่าสนใจนะคืนนี้ก็จะมีอ่ะอย่างวันนี้ช่วงกลางวันก็จะมี เจ ลีก ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับมีโปรแกรมแข่งขันด้วยนะครับเจอกับโออิตระส่วนฟุตบอลรายการอื่นๆที่น่าสนใจอ่ะฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลจีนนะครับมีทำการแข่งขันฟุตบอลเกาหลีมีให้เลือกลุ้นนะในช่วงในช่วงกลางวันนะครับแต่ถ้าจะไปในช่วงแบบอ่ายุโรปเนี่ยนะครับก็ลาลิกาสเปนนะฮะเซลตาบิโกแอตเลติโกมาดริดบาร์เซโลนานะเซบีย่ามีโปรแกรมสำหรับคืนนี้นะครับฟุตบอลบุนเดสลิกาเยอรมันนะฟุตบอลลีกอังฝรั่งเศส โอ้โหเพียบนะครับลีกรองของเยอรมันนะครับอ่าลีกาทูก็มีโปรแกรมด้วยนะครับรวมไปถึงฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ เอเรดิวิซีลีกนะฮะก็มีโปรแกรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่จะเป็นทีเด็ดบวกสิบเนี่ยแน่นอนว่าคืนนี้ยังมีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อีกสองคู่ที่น่าสนใจแล้วก็ลงทำการแข่งขันนะครับก็จะเป็นการเจอกันของนิวคาสเซิลพบกับเวสต์แฮมในช่วงสองทุ่มนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งคู่นี้จะเป็น ทีเด็ดบวกสิบที่จะมาพูดถึงกันนะครับคิกออฟตอนสี่ทุ่มครึ่งนะเวลากำลังดีนะครับสเปอร์ในบ้านเจอกับแมนซิตี้นะอ่ะก็ถือว่าเป็นคู่เอกคู่ใหญ่ประจำนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีนี้ครับทุกคนมาดูเรทนิดนึงแล้วกันนะครับแชมป์เก่าแมนซิตี้บุกมาเยือนก็จริงแต่ว่ามีเรทที่เหนือกว่าสเปอร์อยู่ครึ่งควบลูกนะครับโอ้โหเปิดออกมาค่อนข้างที่จะแบบ อ่า ก็ถ้าถ้ามองในแง่ของเรทอ่ะค่อนข้างค่อนข้างสูงพอตัวเลยนะครับคือซิตี้เนี่ยชนะลูกเดียวยังได้เฮไม่สุดเลยอ่ะต้องยิงถึงสองประตูถึงจะได้เฮแบบเต็มๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับส่วนอีกหนึ่งเรทนะครับที่ซิตี้เหนือกว่าครึ่งลูกอันนี้บังคับชนะนะครับแต่ว่าเรทจ่ายเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะอาจจะจ่าย จ่ายน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าดูแล้ว เขาคงมองว่ามีโอกาสที่จะชนะได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรทอันนี้นะครับก็คือซิตี้ต่อหนึ่งประตูนะครับลุ้นเม็ดสองเหมือนกันแล้วก็จ่ายเต็มด้วยนะครับเนี่ยนะเรทนี้จ่ายเต็มด้วยนะอ่ะส่วน สกอร์สูงต่ำแล้วกันนะครับมีที่เปิดออกมาอยู่สามเรทนะครับก็คือสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งนะมีอยู่สามเรทนะครับสกอร์สูงนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะยิงกันหรือเปล่าคู่นี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะทุกคนจะเป็นเชียร์สเปอร์ชนะเนี่ยจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เชียร์ซิตี้ชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ตรงนี้จบเลขคี่เลขคู่นะครับก็เลขคี่ก็จ่ายเต็มเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นั่นคือเก้าสิบนาทีครับส่วนสี่สิบห้านาทีก็เปิดเหมือนกันนะครับเปิดให้แมนซิตี้เนี่ยมีเหนือกว่าก็คือต่อปอนะต่อเสมอครบครึ่งแล้วก็ครึ่งลูก นะครับครึ่งลูกมีสองเรทนะครับไอตัวเรทครึ่งลูกในครึ่งแรกก็จ่ายเต็มนะ อ่านะฮะยังมองว่าซิตี้เหนือกว่าด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นสกอร์โอเวอร์ครับสกอร์สูงนะครับหนึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูง ลูกควบลูกครึ่งนะครับมีอยู่สอง rate นะครับตรงนี้แล้วก็เถิบมาตรงนี้จะเป็นเชียร์สเปอร์ชนะนะจ่าย สี่จุดสี่ศูนย์ เชียร์ซิตี้ชนะจ่าย สองจุดสองเก้า แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด แต่ว่า อันนี้คือ สี่สิบห้า นาทีนะครับเชียร์ครึ่งแรกนะครับก็เปิดออกมาให้ได้ลุ้นกันนะทั้งเต็มเกมแล้วก็ครึ่งแรกนะครับ ทีนี้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับสเปอร์เล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะในลอนดอนนะครับคิกออฟสี่ทุ่มครึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะ ทีมของนูโน่ซานโตนะครับเฮดโค้ชคนใหม่ของสเปอร์เนี่ยจริงๆเพิ่งจะมีเกมอุ่นเครื่องนะครับนัดล่าสุดก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก็ถือว่ามีความมั่นอกมั่นใจนะครับมีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอเชลซี นะครับก็ภาพรวมถือว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคแหละนะครับสำหรับสเปอร์ส่วนทั้งฝั่งของซิตี้เนี่ยในเกม Community Shield นะครับพวกเขาแพ้เลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับใน สัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะแล้วก็เกมนี้มาเจอสเปอร์ในนัดเปิดฤดูกาลนะครับภาพรวมก็ถ้าเป็นแมตช์อุ่นเครื่องก็ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับชนะคู่แข่งมาเนี่ยทั้งการเจอกับเปรสตันเจอกับ บาร์ลี่แล้วก็รวมไปถึงแบ็กพูลแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นทีมในระดับที่ต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับชนะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ทีนี้การเจอสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้าง หนักเหมือนกันนะครับในเกมนัดเปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับแล้วก็ดูจาก head to head นิดนึงนะผมขอเช็คหน่อย head to head คู่นี้นะครับจริงๆแล้ว เป็นช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะออกทางแมนซิตี้เยอะนะ ช่วงที่เจอกันมาอย่างในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฮะก็มีเจอกันในลีกคัพด้วยซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ เจอในพรีเมียร์ลีกนะครับที่บ้านซิตี้ซิตี้ชนะ สามศูนย์ แล้วก็ที่บ้านสเปอร์สเปอร์ชนะ สองศูนย์ นะฮะก็ค่อนข้างคู่ขี้สูสีนะฮะสำหรับสถานการณ์ของทั้งสองทีมส่วนตรงนี้จะเป็น ตัวที่คาดนะครับจากฮูสกอร์นะครับสเปอร์เนี่ยยังไม่มีแฮร์รี่เคนนะฮะก็น่าสนใจนะไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับก็จะเป็นซนฮึงมินที่ยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีพวกตัวรุกอย่างลูคัสมูล่าเดเลอัลลีแล้วก็สตีเวนเบิร์กไวสนับสนุนนะครับ ฮอยเบิร์กกับสกิปนะครับตรงกลางนะครับไดเออร์ซันเชสนะครับ ตันกันก้าแล้วก็ เลกิลอนนะครับแบ็คขวาซ้ายผู้รักษาประตูก็ยอริสส่วนซิตี้เนี่ย เอเดซอนยังไม่กลับมานะ นะครับสำหรับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆมันก็ค่อนข้างจะพร้อมนะดิอาสกับอาเก้เขาคาดว่าจะได้ยืนคู่กันนะครับเมนดี้แบ็กซ้ายกานเซโลแบ็กขวานะกุนโดกันโรดี้แล้วก็แฟร์นันดินโญ่ตรงกลางนะส่วนตัวรุกเนี่ย แจ็คกรีลิชน่าจะได้สตาร์ทละหลังจากที่คอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองนะครับน่าจะได้สตาร์ทตัวจริงเกมนี้แล้วก็เฟรันตอเรสอาจจะโดนไปจับเป็นกองหน้านะครับแล้วก็ริยาดมาเลสประสานงานกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือตัวที่คาดจากวูสกอร์นะเดี๋ยวช่วงแข่งขันจริงเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีว่ารายชื่อจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมมองว่าจาก rate ที่เปิดมาเนี่ยนะครับเทไปทางฝั่งซิตี้แบบนี้ นะฮะก็ ถ้าตามหน้าเสื่อตามเนื้อผ้าเนี่ยแน่นอนว่าซิตี้เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับชื่อชั้นเกรดตัวผู้เล่นสเปอร์เองก็ยิ่งไม่มีแฮร์รี่เคนด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกมรุกของพวกเขา ค่อนข้างที่จะ เบาไปหน่อยนะครับส่วนเกมรับก็ไม่ใช่เกมรับที่ถือว่าจะแข็งแกร่งอะไรอยู่แล้วแล้วก็เป็นฟุตบอลในยุคเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับทุกคนก็คือสเปอร์เนี่ยเล่นในบ้านนะครับแล้วแล้วซีซั่นนี้คือแฟนบอลเข้าชมได้ละ นะผมว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะทำให้สเปอร์เนี่ยน่าจะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสนุกนะครับเรทเปิดออกมาครึ่งควบลูกผมว่าอาจจะดูแพงไปหน่อยนะครับผมว่าสเปอร์เนี่ยดีพอที่จะยื้อแบ่งแต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบของผมให้เลือกเชียร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ